นี่ครับผม ต่อกำลังไปรังปลายนู่นนะครับ สวยๆนะครับ ต้องปาดให้มันลงกระแทกน้อยที่สุดเหรอพี่ อ๋อ ปาดถุงนะครับสะอาดสะอาดครับ